สวัสดีครับจอร์จทานาดีนะครับ มาแล้วนะครับ พวกเราช่องทำมาหากินนะครับ อ่ะอันนี้ดีกว่านะครับช่องทำมาหากินมายด์พจน์นะครับ จอร์จนาดี Channel นะครับ วันนี้ก็มาบุก บ้าน นะครับพี่แล่นะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ บ้านพี่แล่โอ้โหบ้านนี่ดูครับพี่น้องครับ บ้านไม้ครับผม สุดยอดนะครับ ของมาตรฐานนะครับผม อันนี้นานะครับเป็นนาปีนะครับ เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะครับ ในน้ำมีอะไรครับ ในน้ำมีเรือไม่ใช่นะครับผม ในน้ำมีปลานะครับผม
ในนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นปลาบึกนะครับจะที่แรกว่าจะเป็นปลาบึก
อ๋อในบ่อนี้ปลาบึกเหรอ
ใช่ปลาบึกซะส่วนมาก แต่ว่ามีทุกปลานั่นแหละ เป็นบ่อลึก
อืม อันนี้
ขายกิโลละสองร้อยห้าสิบ
โอ้โหกิโลละ
ปลาบึก
สุดยอดเลย
ตัวหนึ่งสองปีสิบกิโล
สองปีสิบกิโลแล้วถ้ามันมีกี่ตัว
ที่คิดดูศีรษะมันมีกี่ตัว
พี่พี่แรกบอกว่าประมาณร้อยกว่าตัว
เราลงร้อยตัว
โอ้ถ้าโลละ
รอดมาน่าจะประมาณสัก
โลละ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โลละสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ ตัวละสองพัน
ตัวละสองพันตัวหนึ่งสิบกิโลโอ้โหนะครับนี่คือ
ห้า ปลาบึก
นะครับปลาบึกที่นะครับ
นี่
พี่แร่เลี้ยงไว้นะครับโอ้โหดูครับ คลองครับผมตีประมาณไป ประมาณกี่เมตรประมาณกี่เมตรลองคร่าวๆ
ห้าสิบคูณห้าสิบ
ห้าสิบคูณห้าสิบ ประมาณห้าสิบคูณห้าสิบนะครับลึกๆประมาณเท่าไหร่ สี่เมตรได้ไหมเมื่อกี้พี่แร่บอก
ความลึกอะปลาบึกอะ มันต้อง ท่วมท่วมหัวสองคนนั่นแหละ
เราประมาณนั้นประมาณสี่เมตรเพราะว่าเอาเอา
อ่า
เมตรร้อยเนาะนะครับผมประมาณสี่เมตรนะ นะครับวันนี้ก็คือนะเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของพี่เล่นะครับ ก็ไม่เพียงพอเพียงนะนี่ถือว่าเลี้ยงเป็นเศรษฐกิจได้เลย
เป็นอาชีพ
ครับเลี้ยงเป็นอาชีพได้เลย นะครับพวกเรานะครับอ่าทีมงานพจน์ไมล์ นะครับ ช่องทำมาหากินนะครับ มาดูการเป็นอยู่นะครับของพี่เล่นะครับผม พี่เล่ก็คือเป็นสาว สาวสวยนะครับที่อยู่
ต่างประเทศ
ต่างประเทศแล้วกลับมาอยู่บ้านนะครับ ผมนี่เลยครับ
บ้านดูบ้านดูบ้าน
บ้านนี้สุดยอดนะครับนะครับ บ้านไม้นะครับนี่ครับ
ดูนาดูที่นา
สุดยอดนะครับผม
ดูที่นาดูที่นา
เขาบอกว่าในน้ำมีอะไรท่าน
มีป่า
มีเรือครับผม
อ่า นี่มาดูมาดูนาผมเลย
นะครับ ในน้ำมีเรือครับผมในน้ำมีปลา ของแท้ครับผม <laughs> ของแท้ครับ นี่ครับคือ <laughs> นะครับนี่คือนา
อันนี้ เป็นสาวสาวสาวเอ่อสสมัยใหม่ที่ ทำนาดำ
อันนี้ทำนาดำ
ใช่
นะครับพี่เล่ทำนาดำ
เห็นบอกว่ากำลังตก ทำ
ตะกร้าอยู่
อืม
อ่านั่นตะกร้านะครับ
ก็เนี่ยไถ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 กบไปแล้ว
อันนี้พร้อมดำใช่ไหมครับนี่พร้อมดำ
พร้อมดำ ไถกบไว้แล้วก็จะไถอีกรอบหนึ่งนี่
ถ่ายกบแล้วก็ถ่ายเขียด อ๋อถ่ายกบแล้วก็
ไม่ข้อดีของการทำนาดำแล้วก็มีการไถแบบนี้คือ ลูกกบลูกปลามันจะอนุบาลมันจะรอดเยอะมาก
อ๋อ
คอยดูถ้าเวลาดำนาเสร็จนะ มันจะเยอะมากเลยกบปลาในนี้นะ
อืมครับครับอ๋อ
มันเป็นการอนุรักษ์ด้วยนะเดี๋ยวนี้ทันสมัยคือไม่ไม่ค่อยทำแบบนี้อีกแล้วมันเลยพวกปลาพวกกบไม่เคยไม่มีที่ ที่อนุบาล
อืมครับผม
ของมันใช่
ก็พูดง่ายว่าอนุบาลปลาอนุบาลกบอยู่ในนี้นะครับ
ใช่ใช่ถ้าทำอย่างเงี้ยโอ้โหพันปลาปลาคอยดูเนี่ยปากเบ็ดเต็มเลย
อ๋อครับผมอ่ะแล้วถ้าเราทำนาเสร็จเนี่ยมันจะไปอยู่ยังไง
แล้วก็มาปัก
ก็อยู่ในนานั่นแหละ
มันก็อยู่ในนี้เลยมีขึ้นอยู่มันก็อยู่กับข้าวเราเลยจนเป็นน้ำจนเป็นปลาเจนาน่ะปลาน้ำข้นอ่ะปลาน้ำน้ำแห้งอ่ะจนจนถึงเกี่ยวนั่นแหละ
อ๋อ อืม เรียกว่า
เห็นไหมจะสังเกตไหมปลามันจะเต็มอยู่ในเจนาน่ะ
อ่า
ตอนที่น้ำมันแห้งอ่ะตอนที่จะเกี่ยวข้าวเห็นไหม
อ่า อ๋อถ้าถ้านาน้ำแห้งปุ๊บเราก็จับได้
จำได้ครับ
อ๋อโอเคถือว่า
แถวบ้านนอกเรียกว่าปลาเจนา
ถือว่าธรรมชาติเนาะอืม
ปลาน้ำข้นปลาน้ำน้ำแห้ง
ครับ สุดยอดเลยนะครับ
นี่ชีวิตอย่างนี้เนี่ย
ชีวิตอันนี้นะครับชีวิตแบบนี้ก็ถือเป็นชีวิต เรียกว่าวัยเกษียณเนาะ
บั้นปลายชีวิตต้องอย่างนี้
แน่นอนวัยวัยเกษียณนะครับ
ไม่อายุยืนนะอย่างนี้ครับท่าน
จะยังไงท่าน
ดูดิไม่มี มลพิษอะไรเลย
โอ้ให้ดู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 ครับท้องทุ่งนา อย่างที่ใครหลายๆคนที่แบบว่ามีความฝัน นะครับเราก็ฝันครับที่เราจะอยู่แบบทุ่งนา นะครับอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้นะครับผม เศรษฐกิจพอเพียงด้วยดูดูกล้วยท่านดูกล้วย กล้วยน้ำว้า
วะ
น้ำว้านะครับผม
พูดอะไรวะ
กล้วยน้ำว้า ครับดูครับต้นครับผม ต้นใหญ่มาก
เพราะว่าในนี้จะมี
แม่ <laughs> นะครับขอบคุณนะทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกยอดไลค์ที่มอบให้กำลังใจนะครับของ อ่าช่องทำมาหากินมายด์พจน์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมทุกการติดตามนะครับสามร้อยกว่าท่านแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นเพื่อนกันตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับ นี่ครับนี่บ้านนะครับผมธรรมชาติมากนะครับ นะครับใครอยากจะสร้างสระน้ำไว้ข้างบ้านนะครับดูนะวิธี การเลี้ยงปลานะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถ ที่จะลองทำได้นะครับครับผม เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับที่มอบให้นะครับผม อ่านะครับ ช่องทำมาหากินมายด์พจน์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับนะครับ อย่าเพิ่งหนีหายไปไหนนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ผมกำลังนะครับกำลังว่าอ่าเรียกว่าทำมาหากินอยู่นะครับยังไงก็ให้กำลังใจกันด้วยนะฮะพี่ๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผมขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ Love you.